สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลานอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้ว บรรยากาศเสียงรถดังมากข้างนอก แต่ก็นอนได้อยู่นะครับ สำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยอีกวันนะครับ มันก็ ต้องสู้นะครับ งานที่ทำมันก็หนักอยู่ เพราะว่าเป็นงานสาย ช่างหรือสายติดตั้งนะครับ ก็จะมีติดตั้งทุกอย่างครับ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะครับ มีหมด ก็จะทำงานตลอดนะครับ ทั้งวันนะครับ แล้วก็เลิกงานมาก็ กว่าจะหาที่พักได้ก็ประมาณสองทุ่มนะครับ ถึงสามทุ่มนะครับ ก็ หาที่อาบน้ำเตรียมนอนกันได้นะครับ สำหรับคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งครับที่เพลียมากสำหรับงาน แขนที่ด้านขวาที่ปวดก็ยังไม่หาย มันก็มีชาบ้างนะครับ ยาก็กินอยู่แต่ว่าไม่อยากกินเยอะกินแล้วมันง่วงนอนทำงานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ยังเคล็ดตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ขาครับก็มีอาการปวดนะครับ ตอนนี้ก็ กลัวอย่างเดียวอย่าให้ปวดหลัง หรือว่าเส้นหลังมันมีปัญหานะครับ เพราะว่าตรงนั้นรักษายากแน่นอน สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ไม่ได้ ฉายหน้าฉายตาให้เพื่อนเห็นนะครับ ก็เป็นคลิปที่ เราเหนื่อยนะครับ แล้วก็ทีมงานก็เหนื่อย สำหรับการทำงานนะครับ ก็มันมีหลายอย่างนะครับ หลายปัจจัยนะครับ งานที่จริงเราจะมานั่งโต๊ะออฟฟิศเหมือนเมื่อก่อน จะมานั่งทำโปรแกรมทำแบบหรือทำหลายอย่างนะครับ ที่มันงานสบายกว่านี้และเงินดีด้วยครับ แต่ว่าการจะหางานอย่างนั้นมันก็ หายากนะครับ ตอนนี้บริษัทก็เริ่มประหยัด มากนะครับ เพราะว่า อาจจะกลัวค่าแรงของรัฐบาลที่สูงขึ้นด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ผลกระทบ หลายๆอย่างนะครับลด บริษัทก็พยายามลดคอสนะครับ ส่วนบริษัทไหนที่รับทำอยู่ก็จะเป็นงานที่เป็นเฮฟวี่นะครับ หรืองานหนักจริงๆ แต่ว่าเราก็พอสู้ได้ เหนื่อยวันนี้ก็ยังทำนะครับ ถือว่า ออกกำลังกายน้ำหนักก็ลงไปแล้วห้าโลนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้หุ่นสลิมเลย มาเป็น สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดไปบ่นไปนะครับ ปัญหาที่เจอในแต่ละวันมันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าวิวการถ่ายของผมอาจจะเป็นวิวเดิมนะครับ เป็นวิวในรถอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าความรู้สึกบางอย่างก็จะอธิบายให้เพื่อนฟังในแต่ละวันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ไม่รู้ว่า จะอยากรับฟังหรือเปล่าครับ แต่ก็ขอคนที่ชอบนะครับ ฟังเกี่ยวกับชีวิตจริงๆนะครับ คนเรา มันไม่มีอะไรมากเลยครับ เกิดมา เกิดแก่เจ็บตายนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ มาตัวเปล่าก็ต้องกลับตัวเปล่านะครับ ถ้าตายไปนะครับ มันก็ เป็นสัจธรรมโลกนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าทำไงให้เรามีชีวิตอยู่แบบอยู่รอดได้นะครับ แล้วก็ มีเงินไว้ให้เลี้ยงครอบครัวนะครับ ไปทำนู่นทำนี่อย่าให้ขาดมือ ถ้ายิ่งมีลูกอ่อนด้วยครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ามีลูกก็จะเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้มันก็บ่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยาวก็สามนาทีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ ช่องนะครับ สวัสดีครับ